ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ครับ นี่คือการตัดหญ้านะครับ เพื่อที่จะเตรียมสถานที่ครับ จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณลูกเสือครับ เนื่องในวันสถาปนาครับคณะลูกเสือ คณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ ประจำปี 2567 ครับ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ครับ วันจันทร์ที่จะถึงนี่นะครับ ครับ ซึ่งทางโรงเรียนเองนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับ เป็นสถานที่นะครับ ทางสี่โรงเรียนนะครับ จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ สนามกีฬานี่แหละนะครับ ก็เลยต้องฟ้าวนะครับ ต้องเตรียมสถานที่เนี่ยครับ อันแรกก็ต้องตัดหญ้าก่อนละนะครับ ตัดหญ้าก่อน ครับ มื้อเช้านี่บ่ได้มาตัดครับ มื้อเช้านี่บ่ได้มาตัดครับ เนื่องจากว่าดำเนินการในส่วนของตัวท่อน้ำประปาอยู่นะครับ น้ำประปาอีกฝั่งทางด้านหนึ่งนะครับ บ่ไหลนะครับ บ่ไหล ครับ ต้องเร่งนะครับ ต้องเร่งแล้ว เหลืออีกจัก 2 มื้อนะครับ 2 มื้อนะครับ ก็จะได้เตรียมสถานที่ เตรียมสถานที่ ตัดหลายรอบแล้วนะครับ ตัดไปหลายรอบแล้วนะครับ เหลือบ่นั้นนะครับ เหลือสั้นๆนะครับ ตกแต่งให้มันสวยงาม ตกแต่งให้สวยงาม ครับ สถานที่ของโรงเรียนนี่นะครับ จะเป็นเจ้าภาพหลายๆอย่างครับ หลายๆอย่างครับ เป็นโรงเรียนหลักครับ โรงเรียนขนาดกลางครับ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาครับ ว่าจะเป็น เริ่มแรกเลยนะครับ กิจกรรมแรกก็คือวันสถาปนา สถาปนาคณะลูกเสือนะครับแห่งชาติ ครับที่จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ นะครับ กิจกรรมที่ 2 ก็คือ กีฬานะครับกลุ่มโรงเรียนตำบล ครับ ทั้งหมด 4 โรงเรียนครับก็จะมาแข่งขันอยู่นี่นะครับอยู่นี่นะครับ ปีนี้จัดไปปีนี้นะครับขอเพิ่มอีกมือหนึ่งเป็น 3 มือ ครับ3 มือนะครับในการแข่งขันกีฬา แล้วก็ ที่ 3 ก็คือ เข้าค่ายลูกเสือนะครับเข้าค่ายลูกเสือ ครับโรงเรียนนี้เป็นเจ้าภาพอีกนะครับ เข้าค่ายลูกเสือพักแรม <laughs> พักแรมนะครับพักแรมลูกเสือนะครับช่วงปลายปี นี่นะครับ ตรงจุดนี้ละนะครับสนามนี้ละ <laughs> 3 กิจกรรมหลักๆนะครับ มีขึ้นทุกปี นี่ นะครับเจ้าภาพ ก็ต้องดำเนินการ ครับในส่วนที่ พอเฮ็ดได้นะครับพอเฮ็ดได้ไปก่อนนะครับโรงเรียน อีก 3 โรงเรียนนั่นนะครับก็ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับโรงเรียนขนาดเล็ก ครับอุปกรณ์ต่างๆบ่พร้อมนะครับบ่พร้อมโรงเรียนเจ้าภาพโรงเรียนหลัก ก็ต้องดำเนินการ ครับ มือสองมือมื้อนี้นะฝนบ่มีนะครับบ่มีฝนตกนะครับ ก็ถ้ามีก็มีตกนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าวันที่ 1เนี่ยฝนตก วันที่ 30มันฝนตกแห้งๆนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็ น่าจะบ่ได้น่าจะลงบ่ได้นะครับเพราะว่าน้ำน่าจะขังเต็มสนามเลยครับถ้าตกแห้ง หลายมือนะครับตัวจะ แห้ง ครับก็ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ ถ้าตกมาก็ต้อง ดำเนินการ อย่างอื่นครับเปลี่ยนแปลง ถ้าบ่ตกก็ แต่เฮ็ดไปตามแผน ครับ บางปีนะครับ ฝนก็ตกนะครับ ในช่วงวันที่ 28 29 นะครับ มิถุนานะครับ เป็นมื้อที่มีการจัดกิจกรรมนะครับ ทบทวนคำปฏิญาณนะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสถานที่นะครับ มีนะครับ บางปีก็มีในการเข้ากีฬาก็มีนะครับ กีฬานะครับ ก็ยังมีเลยนะครับ เดือนพฤศจิกานะครับ ฝนก็ตกนะครับ ตกเบิดมื้อนะครับ แข่งเบิดมื้อกัน ตกเบิดมื้อกันนะครับ นี่ครับ บางปีฝนตกพฤศจิกาครับ บางปีก็บ่ตกนะครับ ตกบ่ตกก็ได้เฮ็ดคือเก่า <laughs> นะครับ เพราะว่าถึงมื้อแล้วนะครับ บ่สามารถที่จะเปลี่ยนแผนได้นะครับ เพราะว่าโรงเรียนนี่ก็ต้องเฮ็ดไปตามแผนนะครับ เพื่อทาง สพฐ. นะ เพื่อทางสำนักงานเขตนะครับ มีการมีงานลงมาอีกนะครับ โรงเรียนก็ต้องเฮ็ดตามนโยบายหลักนะครับ นโยบายหลักของ สพฐ. ของเขตนะครับ บ่สามารถที่จะเลี่ยงได้นะครับ เป็นว่านะครับ ผมขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม KruMaii ครับ ได้ทำหน้าที่ <laughs> รายงานครับ เกี่ยวกับโรงเรียน กับวิถีชีวิต กับชุมชนที่ผมอยู่นี่นะครับ ฝากพี่น้องไว้ทุกๆ ท่านไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ